สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาพบกับทุกคนในวิดีโอเปิดถุงช็อปเสื้อผ้านะคะ ช่วงนี้เขามีลดราคา 50 60 ถึง 70% เลยนะ เป็นช่วงที่ใครมาเที่ยวที่เยอรมันนะคะ ก็ต้องจำไว้เลยช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมตอนนี้นะคะ เขากำลังลดกระหน่ำ Summer Sale เรียกไล่ว่าทุกแบรนด์เลยตั้งแต่ละแบรนด์แบบ ถูกๆนะคะ ไปจนถึงแบรนด์แพงนะ อย่างเช่นของ Guess Tommy Hilfiger หรือว่าจะเป็นพวก Adidas นะคะ Nike ทุกอย่างเนี่ย ตอนนี้เขามีลดทุกเคาน์เตอร์นะคะ อาจจะเป็นแนวทางสำหรับใครที่อาจจะไปช็อปในช่วงนี้แล้วไม่รู้ว่าจะไปช็อปแบรนด์ไหน หรือว่าอยากจะได้guideline เกี่ยวกับ fashion ในช่วง Summer นี้นะคะ จะเริ่มจากแบรนด์ของ Massimo Tutti กันก่อน ซื้อมาตั้งแต่เดือนก่อนแล้วแหละ ตอนนั้นมันยังลด 50% อยู่นะคะ ตอนนี้มันลด 60% แล้วแบบ นะ ย้อนเวลาไม่ได้แล้วช่างมันเถอะ แต่ว่า 60% ก็ใช่ว่าจะมีไซส์เราถูกไหม ไซส์โบที่ร้านนี้นะคะก็คือ XS ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นคาร์ดิแกน สี เป็นสีเบจนะคะ เบจส้มๆหน่อยๆนะคะ จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ คือว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนลุคอะไร ให้เปลี่ยนพวกแจ็คเก็ต พวกคาร์ดิแกนเนี่ยมันก็จะดู เก๋ๆดี ตัวนี้นะคะ ซื้อมาเพราะว่าผ้ามันดี โปร่งๆสบายดีนะคะ แล้วก็คาร์ดิแกนแขนสั้นเนี่ย โบยังไม่มีด้วย แล้ว Summer นี้ก็ must have นะคะชิ้นนี้ ชิ้นที่2 นอกจากคาร์ดิแกนแขนสั้นแล้วก็ยังไปสอยคาร์ดิแกนแขนยาวมาด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน ขาวๆ อยากจะบอกมันเป็นไหมพรมนะ แต่ว่าซื้อมาทำไม <laughs> เพราะว่ามันลดราคาแล้วไหมพรมของยี่ห้อนี้มัน ทำดีอ่ะ เพราะเคยมีเสื้อไหมพรมตัวหนึ่งของยี่ห้อนี้ ซักที่ไรก็เหมือนใหม่ มันไม่เก่าเลยอ่ะ ก็เลยซื้อมานะคะ เอาไว้ใส่ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วง หน้าร้อนยังไม่ใส่นะ เอาเก็บไว้ก่อน ถัดมาจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินกรมท่า นี่คือไซส์แบบ XS นะ ตอนนั้น มันเป็นอะไรที่ตลกมาก มีผู้หญิงคนนึงจับเสื้อตัวนี้อยู่ แล้วโบรู้แล้วว่าโบจะซื้อเสื้อตัวนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือไปแอบไปแวบไปลองมาแล้วว่าเฮ้ยมันใช่มันโดน แล้วก็คิดอยู่ประมาณ 2-3 คืน เสร็จแล้วก็บอกแฟนเฮ้ยฉันคิดว่าเสื้อตัวเนี้ยฉันจะได้ใช้บ่อย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากับเรา มันเป็นสไตล์ casual นะ โบก็เลยเดี๋ยวไปซื้อดีกว่า มีผู้หญิงอิตาเลียนคนนึงเขาก็จับอยู่ ประมาณ10 นาที แล้วเขาก็คุยกับแฟนเถียงกันไปเถียงกันมา ฉันจะเอาดีไหมฉันจะไม่เอา แฟนโบก็เลยบอกเธออย่าไปรอ เดี๋ยวรอให้ รอให้ชีปล่อยเสื้อตัวนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหยิบมาเพราะว่า แฟนโบบอกว่ามันเป็นสไตล์ของผู้หญิงไหมว่าถ้าสมมุติมีเรารู้ว่ามีคนอื่นเขาอยากจะได้เสื้อตัวเนี้ยแล้ว ในความรู้สึกเราคือเฮ้ยฉันไม่อยากให้เธอได้ฉันจะต้องซื้อประมาณนี้โบก็เลยเชื่องั้นโบก็รอประมาณ10นาที เสร็จแล้ว เขาก็วางไว้ที่เขาก็เอาไปวางไว้ที่เดิมที่ชั้นโบก็เลยรีบวิ่งไปจับมาเสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์เขาก็มองหน้าแบบ อ๋อฉันเสียดายจังฉันน่าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยโบก็เลย ฉันซื้อแล้ว <laughs> โอเค มันเป็นอะไรที่ตลกมากการซื้อของเซลล์เนี่ยมันเป็นอะไรการที่แข่งแย่งชิงดี มันจะต้อง มีการแข่งแย่งนะเพราะว่าถ้าไม่มีไซส์เราแล้วก็คือหมดไงเขาไม่มีในสต็อกเสร็จแล้วด้านหลังเขาก็จะมีแป๊บให้2ระดับ แบบว่าถ้าสมมุติว่าใส่แป๊บตัวในสุดเสร็จแล้วพอกินไปกินมาแล้วก็แบบ มัน แน่นเราก็ขยับแป๊บมาเป็นข้างนอก มันบอกไม่ถูกว่ามันจะเป็นเดรสทรงไหนรู้แต่ว่ามันเป็นแบบแขนกุดเนาะแล้วมันก็เป็นประมาณสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วตรงกระโปรงก็เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดู ก็จะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันพลิ้วมากเวลาที่ใส่โบก็เลย ผ้าดีผ้าดีก็เลยนะ ยังไม่มีประมาณนี้พลิ้วๆดีนะคะเอาไว้ไปเที่ยวยี่ห้อต่อไปนะคะจะเป็นของ Pepe Jeans โบได้เดรสมา2ตัวนะคะสีสดใสมากสีชมพูทั้ง2ตัวเลยมันถูกใจแล้วแบบโบใส่แล้วแหละ2ชิ้นเนี้ยคือใส่ไปเที่ยวแล้วแล้วก็เอามาบอกได้ว่าใส่สบายมากแล้วก็มันโปร่งเหมาะสำหรับหน้าร้อนอย่างยิ่งมาดูชิ้นแรกนะคะตัวนี้จะเป็นแบบแขนสั้น แล้วก็จะมีผูกโบตรงนี้มันเก๋ๆที่นิ่มๆนะคะใส่สบายมาก ขนาดโบใส่ไปหานานะนายังบอกเอ้ยเสื้อสวยมากไปได้มาจากไหน มันจะดูกึ่งทางการหน่อยแล้วก็กึ่ง พูดไม่ถูกแต่ว่าใส่แล้วแบบดูใส่ไปไหนก็ได้อะประมาณจะใส่ไปหาผู้ใหญ่ใส่ไปเที่ยว ได้หมดนะคะ และที่สำคัญที่มันมีผูกตรงนี้เนี่ยคือมันทำให้สรีระของเรามันดูชัดเจนมากขึ้นแนะนำสำหรับสาวที่ตัวเล็กๆแล้ว อยากจะแบบให้ใส่เสื้อผ้าที่แบบหลวมนิดนึงเดรสที่มีสายผูกนะคะบริเวณเอวตัวนั้นมันจะเน้นให้ดูรูปร่างแล้วก็ดูสรีระของเรามันดูไม่ เขาเรียกว่ามันดูไม่โกร่งไม่โก่งไม่โป่งจนเกินไปเพราะว่าถ้าสาวตัวเล็กแบบเราไปใส่เสื้อผ้าหลวมแล้วมันดูโป่งทรงตรงมากยิ่งดูแบบเตี้ยไปใหญ่ อันนั้นไม่แนะนำนะคะซื้อที่มีแบบผูกประมาณนี้ที่เอวนะคะจะแบบดีกว่าตอนนี้จะเป็นแขนยาวนะคะชอบตรงที่ลายดอกเขามันดู เป็นลายดอกสีเดียวที่มันดูน่ารักอะ กระโปรงทรงพีทมันจะเน้นให้เห็นรูปร่างของเรามากขึ้น ถ้าใครที่อยากจะแบบเน้นให้ช่วงเอวช่วงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยดูชัดเจนมากขึ้น ให้ใส่ทรงพลีทนะคะ มันใส่สบายด้วยเวลาที่เราใส่กระโปรงแบบนี้แล้วเดินไปเที่ยวหรือว่าเราไปไหนที่มันจะต้องออกกำลังหรือจะต้องแบบเดินทั้งวันไปทั้งวันอย่างเงี้ยเสื้อผ้าประมาณนี้คือมันจะใส่แล้วสบายตัวนะคะ ต่อไปจะเป็นของ Guess กันบ้างนะคะ Guess ราคาอาจจะ แพงนิดนึงถูกไหม แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเขาลด 50-60% นะคะ ทั้งที่ Outlet แล้วก็มีที่ห้างที่เคาน์เตอร์ปกติโบคิดว่ามันสวย ก็คือจะมีเดรส แล้วก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็กางเกงยีน กางเกงยีนเขาเนื้อผ้าดีมากใส่สบายนะคะ นิ่มแล้วก็มันเหมาะกับหน้าร้อน เพราะว่าเนื้อผ้ายีนของเขามันจะไม่หนามาก แล้วมันจะบางพอดีนะคะ มันไม่รู้สึกว่าเราใส่กางเกงอะ่ะ มันรู้สึกแบบเฮ้ยสบายมาก แล้วก็กางเกงไอ้ผ้าของเขาเนี่ยมันจะไม่รัดมากเกินไปขนาดพอดีพอดีสำหรับสาวตัวเล็กนะคะ คือกางเกงขา5ส่วนนะคะ ได้มาที่ Outlet เอวก็ไม่ใช่เอวต่ำนะ จะเป็นเอวกลางนะคะ ตอนนี้โบไม่ใส่แล้วพวกเอวต่ำนะคะ มันจะ ไม่เน้นให้ช่วงหลังช่วงสะโพกเนี่ยมันไม่เก็บ คือ เวลา ต้องเข้าใจว่าโบ มีหน้าท้องถูกไหม เพราะว่ามีลูกเนาะ แล้วเวลาที่จะใส่กางเกงยีน ถ้าเป็นเอวต่ำเนี่ย พุงของเราไอ้ที่มันโยยโยย่นย่นมันก็จะแบบออกมา อันนี้มันน่าเกลียดมาก ก็จะเลยจะต้องใส่กางเกงพวกที่เก็บช่วงสะโพกเก็บหน้าท้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอวขนาดกลาง หรือไม่ก็ใส่เอวสูงไปเลยนะ ความเก๋ของตัวนี้ คือตรง หน้าขามันจะมีรอยขาด แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็น ผ้าลูกไม้อะปะอยู่ข้างใน มันสวยมาก แล้วตรงปลายขาตัวนี้มันจะเหมือนกับกางเกงเย็บไม่เสร็จ แปลกว่าขัดกันมากเลยสไตล์ ตรงนี้มันแบบดูหวานนะ แต่ว่าปลายขามันจะดูแบบเท่ๆฮิปฮอปหน่อยอะไรเงี้ย เย็บไม่เสร็จนะตัวเนี้ย แต่มันไม่ลุ่ยนะคะ เพราะว่าเขาเย็บท้ายเย็บตรงนี้มาอย่างดีแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาที่เราใส่แล้วไปซักแล้วมันจะยุ่ยออก แล้วทีนี้แบบว่ากางเกงพังนะ ไม่ใช่ไม่อย่างนั้น ตัวนี้เหรอ โหมันลดเหลือประมาณ 1,000 1,500 บาทนะคะ ราคาเต็มประมาณ 6,000 กว่า แล้วด้านหลังก็จะมี Guess ตรงนี้นะคะ ชิ้นต่อไปตัวนี้จะเป็นเดรสนะคะ โบได้มา2ตัวคือขาวดำแล้วก็สีแดง ชาดา ชอบทั้งสองตัวแต่สีแดงได้มาก่อนเพราะว่าตอนนั้นสีดำยังไม่ออก แต่ว่า2ชิ้นนี้นี่คือราคาเต็มนะ โบกัดใจซื้อ ตอนแรกไม่คิดจะซื้อแต่พอไปลองแล้วก็ดูเฮ้ยมันเหมือนกับมันตัดให้เราใส่ มันดูพอดีพอดี ไม่สั้นเกินไป ไม่ยาวเกินไป แล้วก็ด้านข้างรัดรูปพอดีมากนะคะ ตัวนี้ข้างหน้าจะเหมือนแบบ ธรรมดาธรรมดาเนาะ ตัวนี้เป็นผ้ายืดนะคะ แต่ว่าด้านหลังแอบเซ็กซี่ เว้าหลัง เว้าหลังแบบ <laughs> ดูดิมันเว้าหลังลึกนิดนึง แล้วก็จะมี Guess ตรงนี้นะคะ น่ารัก แอบเซ็กซี่ ต่อมาจะเป็นเดรสสีขาวดำ ตอนแรกไม่คิดจะซื้อหรอก แต่ว่าก็นั่นแหละไปลอง <laughs> ตอนแรกโบตันก็เห็นเขาแขวนไว้ แล้วก็คิดว่าเฮ้ย ถ้าเราใส่ชุดแบบนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าโบก็ไม่เคยมีพวก เดรสประมาณนี้นะคะ ก็นี่แหละเห็นไหม ตัวนี้มันจะเป็นผ้าที่แบบอุ่นๆนิดนึงนะคะ มันจะเป็นผ้ายืด ยืดที่แบบหนาๆนิดนึงนะ ยืดแบบเก็บทุกส่วนเลยนะคะ ตรงนี้พอดีพอดีมาก ขนาด XS นะคะ ชอบตรงที่กระโปรงเขามันจะเป็นบานๆ เสร็จแล้วตรงช่วงเอวตรงนี้มันก็จะดูรัดรูปใช่ไหมคะข้างบน เสร็จแล้วมันก็จะปล่อยตรงช่วงกระโปรง มันจะทำให้ดูเราเป็นคนที่แบบตัวเล็กแล้วมีรูปร่างสมส่วนนะคะ อันนี้คือชอบมากเลยในบรรดาเดรสที่ซื้อมาก็จะมีของเป๊ปปี้จีนที่ชอบ แล้วก็จะมีตัวนี้ ที่ชอบ เซตสุดท้ายนะคะจะเป็นของ Adidas ก็ได้มาทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน ชิ้นแรกจะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ตัวนี้สี สดใสมาก แล้วข้างหลังก็เซ็กซี่นะ เซ็กซี่มันจะเป็นเว้านะคะ ตรงนี้เห็นปะ ตัวนี้เนี่ยลดราคาจาก เดี๋ยวดูก่อน จาก 44 นะคะ เหลือ 29 ยูโร ก็ประมาณ 1,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ชอบสีอ่ะ มันไม่รู้สิ มันดูแล้วมันสดใสดี มันเป็นตัวเอง ก็เลยซื้อมา เพราะว่าตอนนี้ใส่บิกินี่ที่ไม่ใช่เอวสูงไม่ได้แล้วค่ะ พุงมันจะโชว์แล้วหน้าท้องก็ยังลายอยู่ ก็เลยอายนะ ต้องใส่แบบนี้ เก็บพุงเก็บหน้าท้อง ปิดท้องลาย ชิ้นที่2เป็นแจ็คเก็ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าร่มสำหรับกันแดดกันลม ถ้าอากาศร้อนขนาดนี้ตอนนี้คืออากาศบางวันนะคะ อุณหภูมิประมาณ 40 เท่ากับบ้านเราเลย อากาศโอ้โหร้อนแล้วแดดก็บางทีนะโบต้องออกไปรับเกียร่าไงแล้ว พวกเสื้อแขนยาวที่โบมีมันก็ใส่แล้วมันยิ่งร้อนไปกว่าเดิมก็เลยซื้อผ้าร่มดีไหมมาใส่สักตัวออกมา ข้างหลังก็จะเป็น Adidas ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นลายดอกสวยดี เป็นลายดอกบัวนะคะ ใส่แล้วไม่ร้อนที่สำคัญกันแดดแล้วไม่ร้อน เป็นไงเข้าไหม แล้วก็พายกระเป๋าสะพายเป้ ทีนี้ก็ใส่รองเท้าผ้าใบกระเป๋านะคะ เอาของใส่ไปฟิตเนสไปซาวน่าหรือว่าไป ว่ายน้ำกับเด็กๆนะคะ ตอนนี้มีกระเป๋าแค่ใบเล็กๆก็เลยคิดว่ามันไม่เพียงพอ เราต้องซื้อกระเป๋าที่มันใหญ่สักนิดนึงนะคะ มันมีสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีทหารนะคะ โบเลือกสีทหารเพราะว่ามันเข้ากับโบ เลือกกระเป๋าตัวนี้มา ตัวนี้มันสามารถที่จะถือก็ได้หรือว่าจะพายก็ได้นะคะ มันก็จะมีสายแบบนี้นะคะ
สำหรับพาย
ก็จะมีของ Nike แล้วก็ของ Adidas นะคะ มาดูของ Nike ก่อน คู่นี้สีเป็นยังไงน่ารักปะ ที่จริงตัวนี้มันเป็นของเด็ก แล้วราคามันก็ถูกกว่าด้วยนะ รองเท้าของเด็ก ราคามันถูกกว่ารองเท้าผู้ใหญ่ รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยทั้งที่เราก็ใส่ได้ก็เลยซื้อมา น่ารักมาก ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะของ Adidas ชื่อรุ่น Superstar อยากจะบอกว่าตามล่าตัวนี้มานานมาก เพราะที่นี่ไม่มีไซส์แล้วนะคะ โบตามล่าประมาณเดือนนึงอ่ะกว่าจะได้ อันนี้โบสั่งมาจากUrban Outfitter ถึงจะมีไซส์ของโบ แต่กันนั้นก็อาจจะใหญ่นิดนึงนะคะ ตัวนี้เบอร์ 36 ครึ่ง ปกติโบจะใส่ 36 ดีที่ข้างในมันจะแบบว่ามีพวก ฟองน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะดูแน่นหน่อย ใส่แล้วชอบมาก ใส่สบายมาก โบลองใส่รองเท้าของ Adidas แล้วก็ของ Nike แบบเทียบกันนะ รู้สึกว่า สำหรับตัวเองชอบ Adidas มากกว่า เพราะว่าดูใส่สบาย แล้วมันก็จะแบบประคองเท้าข้างในเวลาที่เราเดินนานๆ มันจะไม่ปวดเท้า แต่ว่าของ Nike บางทีรู้สึก ว่าข้างในมันจะดูแข็งๆ มันจะไม่แบบรองรับสรีระของเท้าเรามาก เท่ากับของ Adidas นะคะ โบก็เลยใส่คู่นี้ซะบ่อยหน่อย ตัวนี้ ตอนนี้ก็กำลังฮิตเนาะ ใส่พวกรองเท้าผ้าใบ แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้น หรือไม่ก็จะเป็นกางเกงขา เดฟ แล้วก็จะพันขา หรือไม่ก็ใส่กับชุดกระโปรงนะคะ ก็ได้ กำลังดีนะคะ ถ้าใครที่แบบอยากจะซื้อรองเท้าของ Adidas โบแนะนำรุ่นนี้นะคะ สวยมากของ Superstar นะคะ ก็โบเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าอะไรบ่อยมากมาย ถ้าจะซื้อก็คือจะเป็นชิ้นที่ชอบ แล้วก็จะเป็นเนื้อผ้าดีๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย 101 นะคะ จะเป็นโทนชมพูม่วง แตกต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าตัว